สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สุผู้สุคนแล เอ้ย พุ่นลูกข่อยอ่อนซ้อน เมื่อกี้นี่เพิ่นย่างขึ้นลงบันได ย่างขึ้นลงบันได บ่เวทมาบ่ทัน ข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ นี่เพิ่นเมียแล้ว เพิ่นไปทางพุ่นแล้วพี่น้องวันนี้ เอาแม่มาเว้าดูวันนี้เป็นจังไดแล้วความคืบหน้าของเจ้า
มันก็เป็นอันเสร็จไงคะ
เสร็จแล้วที่บันได
เสร็จแล้ว
เนี่ยล่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง มื้อนี้บันไดเสร็จเรียบร้อยครับผมพุ่นนะ ทางข้างเขาเจ้าการ
คนน้อยอยู่ไสนี่
คนน้อยไปเล่นบันไดทางพุ่น ไปเบิ่งดูแม่ ไปเอามาเด้อ เอามาขึ้นบันไดลงให้พี่น้องเบิ่ง
ได้ทางหนึ่งไปทางหนึ่งเนาะ
อันยามดีนั่นมาถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าแล่นหนี พี่น้องทางนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดอันนั้นแล้วเด้ นี่เพิ่นก็ มันก็เฮ็ดอันนั้นให้แล้วนี่ ยาอันขาเสา โอ้ย แล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ บันไดเป็นอันว่าเสร็จ แต่ว่าบันไดหลังบ้านยังคันได้เฮ็ด เป็นสเต็ปไปเพิ่นว่า มันเป็นงานละเอียดพี่น้องเอ้ย พี่มาพี่ คนนะ มาขอบอกขอบใจลุงป้าน้าอาเนี่ยมาร่วมยินดีกับบันไดเจ้าแล้วนี่ เมื่อวานเจ้าคือยังแล่นขึ้นแล่นลง อย่าขึ้นว่ามื้อนี้ให้ขึ้น เจ้าคือขึ้นคราวเดียว
ทางพุ่นน่าสนใจกว่า
เออ ฮู้จักฮอดหม่องอันเพิ่นเฮ็ดคันได้แล้ว
นี่อีกนะเด้
นั่น เอ้ย ว่าแต่มาก็โยนขี้ดินใส่รถ เอา เอาเพิ่นน่ะ อันเด้อ อันทางนี้อย่าเพิ่งเล่นเด้อ หัวก็เฮ็ดเด้อ อันเขียวๆนั่น
เขาหากระฉาบ
เห็นบ่พี่น้อง
ก็ตื่นนอน
มันตากแดดในทางพุ่นน่ะ พออย่าตีจักบาท เอาพาพี่น้องเบิ่งกัน
มีคนฉาบเลยเด้อนี่ ฉาบแล้ว ข้างๆนี่ ฉาบแล้ว มื้ออื่นก็สร้างยึดมั้ง น่ะกระเบื้องสามกองไปกองข้างหลัง ไปติดข้างหลัง เป็นได้พี่น้องงามบ่ค่ะ นี่เป็นกระฉาบมาแล้ว
โอ้ อันนี้มันงามเลย หลังจากฉาบแล้ว
ฉาบแล้ว
กะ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  อ้าว วันไปยังบ่มีหยังพี่น้องไปเอาขี้ดินมาใส่บันไดบัดนี้ แม่เจ้ากวดแม่เจ้าสิฮ้ายเจ้าได้บาดนี่พ่อน่ะ
เด้ ขี้ดินทางที่ก็มีลูก
เป็นไดพี่น้อง วันนี้ก็ยังแต่ข้างเทิงแล้วบัดนี้ ยังแต่ติดฝ้าข้างเทิงอยู่แล้วบัดนี้ ติดฝ้าแล้วก็อลูมิเนียมเข้ามาฟืนไฟแล้วบัดนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ย กลางเว็นเฮาบ่มีเวียก มื้ออื่นเช้าก็มา เฮาก็มานั่งกินข้าวที่บ่ได้บ่
เอา คันได้ขึ้นเฮียนมากินได้อยู่บ่
เอา ขนาดสร้างเขาก็ยังกินนอนจุ้ย เออเป็นยังสะ
เอากับว่าเป็นเจ้าของเฮียนเนาะ
สร้างก็ต้องนอนช่วยมีความสุขเย็นหลายเขาอย่างว่า
โกนปาดปาด
เอาวิหมองอยู่เนอกกลางเว้นนะก็มาอยู่พี่แล้ว
แต่ว่าเฮียนสาวม่อนนี่กับน้องมาหน้านี่เย็นดีเลยเด้พี่น้อง
แม่นมันเย็น
เออมีความคืบหน้าหยังก็จะว่าอ่างคงขั้วเจ้าพาพี่น้องไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งขอเห็นเพิ่นเอาไม้เจ้าแล้วแม่นติ ไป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 พี่น้อง เอาขวดจังหน่อยก่อนโอ้อ่อนซ้อนนะโอ้ขวดขวดใส่ตากล้องมาเด้ <laughs> ตากล้องรับเต็มๆ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไปโอเคพี่น้องไปเฮาไปพี่น้องขึ้นไป เรียบร้อย
เอาคนหน่อยไปใส่นี่
พี่อยู่พี่ พี่พนังเล่นอยู่พี่เห็นบ่ นั่งเล่นดินอาสางมันตะป๊อดยิดก้อนนั่นจะยังเอาเทิร์นขึ้นได้ เบิ่งพี่น้อง
เฮ็ดเองบ่ล่ะ
เอออิฐทางหลังเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวมันสิทับ
บ่มันเป็นอิฐม้วนเบา มันบ่ได้หนักคืออิฐอันนั้นเด้
เออแต่เราห้าแง่มันแง่นี่น้ำมือ
ไป พาพี่น้องไปเบิ่งอิหยังก็ขอได้ลืมดอกบัดนี้ เอออ่างเจ้าอ่างของครัวเจ้าอ่างล้างมือล้างหยังเจ้าล้างจานเจ้า โอ้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อน พี่น้อง
อันนั้นเอาไว้ติดประตูอะนะ
อันแล้วนี่ขอบนี่เพิ่นเฮ็ดใส่ประตูเลยบ่บ่ได้มีแนวขอบปิดอิหยังบ่บัดนี้
เอาอันนี้ก็เป็นประตูไง
โอ้บ่
เพิ่นก็จะเอาประตูมาตั้งจุบอยู่นี่แหละติดกับไม้เลยแหละ
เพิ่นวางแผนมาเรียบร้อย
แมนติดกับไม้เต็มหนานี่แหละพี่น้องค่ะ
เอ้ยก็อยากเห็นในตอนมีประตูแล้ว
ประตูไม้สักนะคะ
ข่อยก็ลุ้นน้ำใจฮึบๆอยู่ข่อยอยากเห็นนะพี่น้อง
ประตูไม้สักนะคะทุกคน
ข่อยอยากเห็นตอนเพิ่นเอามาใส่แล้วอยากถ่ายพี่น้อง
เท่าไหร่หรอกค่ะไปดาวมา
<laughs> เพราะว่าประตูเฮ็ดกับน้ำก็ได้อันหนึ่ง
แม่น ไปดาวมาค่ะ หมดเนื้อหมดตัวก็เพราะประตู ทั้งบ้านแพงสุดคือประตู
บ้านแพงสุดคือประตูพี่น้อง
ค่ะ
ว่าราคากิ่ง90,000นะประตูนะ
99,000
เออมันอยู่ในช่วงที่โปรของพี่ติไปซื้อไงนะ
โชคดีแน่ใจราคารถ
แม่นครับ ไป ให้พี่น้องเบิ้งอีกจักบาทก่อน เบิ้งแล้วเบิ้งอีกนะพี่น้องอย่าเบื่อเด้อขอบคุณในไลน์ครับผม ความเปลี่ยนแปลงมื้อนี้ก็มีอันอ่างของครัวน้องม่อนเพิ่นเอาของมาแล้วมาเบิ่งกันพี่น้อง ใช่ล่ะเบิ่ง <laughs> หามออกมาแล้วพี่น้อง
ของใหม่
มันเป็นจังไดไว้พี่น้องเบิ่งกันนะบัดนี้
มันเป็นของใหม่เด้อ
หัวก็ของใหม่ไปเดียวของเก่าไม่เจ้าเงี้ยนเจ้าเงี้ยนมือแรกมันเงี้ยนมือสอง
นี่ อันนี้คือยังไงวะ
คันสีเว้ากับปานรถป้ายแดงได้เฮียนหลังนี่ เฮียนมือแรกเลย
ในแบบมันมีแค่อ่างเดียวนะคะ แต่อันนี้เขาเอามาให้สองอ่าง เราก็เลยได้สองอ่าง
โอ้แต่พี่ชอบมันสองอันนี่แหละ
สร้างเขาก็
มันเยอะดี
โอ้ยมันจะมายาก
มีอันเดียวมันน้อยไปมีสองอันนะจะได้เยอะ
สองถ้าเป็นสองอ่างเลยมันก็ต้องมาตัดแบบใส่โอ้ยมันก็ต้องตัดออกไปเลยตัวนี้
ไหน ไหน
นี่
เพื่อนเฮ็ดจังไหนชื่อนั่นเลยบ่
เขาสิตัดตรงนี้เลยนะนี่ ตรงนี้เลย นั่งเข้ามาอีกนิดนึงเราต้องตัดกระเบื้องอีก
ครับ
มองนี่เพี้ยวก็
โอ้เข้าใจแล้วปัดเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็เอาซุปบึบลงไปเนาะ
ใช่
นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
ไม่ยังนี่
มีหยังมาซอเป็นหยังมาซอ
เป็นไร
มีหยังมาซอเป็นหยังไม่ เอาพี่น้อง สาธยายดูเนี่ยอันนั้นคันแม่นแสดงว่าอันนี้เนี่ยปล่อยลูกมันบ่ตรงนี้นะบ่มีหยังตรงนี้นะ
อ่างซิงค์สองหลุม มีที่พัก รุ่นอะไรไม่รู้
เนี่ยแสดงว่าตรงนี้นะเป็นแนวว่างของไปเลยเนาะแต่ว่าขอบอกพี่น้องว่าส่วนมากบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องมันเป็นเฮ็ดมีเฮียนก็ต้องมีห้องครัวซื่อๆเนาะเป็นฉากประกอบไปซื่อ
ตรงนี้เราก็ซื้อแก๊สไง ตั้งจึ๊บหัวแก๊สแค่นั้น
แต่พ่อไม่กล้าใช้นะพ่อเสียดายพ่อกวนเหม็นแต่ให้เขาทำมาให้เรียบร้อย แต่เราจะใช้ไม่ใช้เรื่องหนึ่งเราต้องมีห้องครัว เรามันต้องแบบสุมควนครับมันถีบมันต้องทั้งนอก
ก็ยังบอกเจ้านั่น
บ่เป็นหยังนี่พาพี่น้องมาเบิ่งนี่หมองห้องครัวข่อยอีกหมองหนึงจำเป็นซะก่อนนี่ทางนี้กับบักย่างคักเข็ดลงไปสาวมุ่นนะคนเมียนนะพี่น้องมัน
เก็บก่อนด้วยบัด
โอ้ยพี่น้องมงคลลงบันได <laughs> ขึ้นบันไดลงบันไดเอาเป็นไสอีกวันนี้
จะได้อ่านนั่นเด้อเด็กไอ้พ่อ
นมก็กินคำหนึ่งฟังเล่นพี่น้องเลยมื้อนี้บ่าวเพชรก็ได้ทายต้าน อันสาวมุ่นมันกวดเฮียนเพิ่นละครับบันไดครับอันนี้ละเด้อพี่น้อง
โอ้ยข่อยละมักแต่ระเบียงเลยพี่น้อง
เย็นเย็นอยากให้พี่น้องมาสัมผัสเล่นน้ำกันพี่น้อง
แม่นบ้านหลังนี้แม่นอากาศร้อนปานใดก็เย็นพี่น้อง
มันบ่ใส่ว่าแต่ว่าเฮียนเด้มันต้องอยู่น้ำทำเลและบรรยากาศน้ำเด้
ใช่
เฮียนมันยังสิเข้ากันพอดีเลย
ปลอดสารพิษ
แม่นครับ
มานานเนาะบันไดแม่เปื้อนไปแล้ว
เอาบ่เพชรไก่ไทยและบันไดเดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> อ่อนซ้อนน้องมนแต่ว่าโปรไฟล์เสียวมุมนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมุมนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ยกันเดียวขึ้นไปเป็นแดดเฮ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ยพี่น้องเบิ่งอันนั้นเดี๋ยวมึงลูกข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะมาเด้อลูกมาเด้อจักมันมีความสุขเอากวดลงไป
เราจะไปเอากระถางดอกไม้มาตั้งใส่
บ่พอเคยมีความฝันมาถ้าเกิดพอมีบ้านสักหลังหนึ่งครับแม่เนี่ยพออยากมีดอกกล้วยไม้มาโชว์พอมักดอกกล้วยไม้เจ้าเบื้องคนนี้เขาที่ตั้งทางใดดอกกล้วยไม้ไว้
เด้หัว
<laughs> ที่อยู่ไกลเลย ข้อยก็อยากเอามาตั้งหน้าเฮือนข่อยตรงไหนข่อยตั้งได้บ่ พอข่อยตื่นเช้ามาข่อยได้หดน้ำมัน แล้วข่อยอยากเลี้ยงปลามัน ข่อยสิเฮ็ดอ่างปลาข่อยตรงไหนบอกข่อยแหน่ ในอนาคต
ข่อยคิดออกแล้ว
อันใด
นี่ไง ดอกกล้วยไม้
ไหนดอกกล้วยไม้ตรงไหน
นี่ ตรงนี้มันก็จะเป็นราวเด้อพี่น้องคะ มันจะเป็นราวสแตนเลสเด้อ เขาจะใส่ราวสแตนเลส ดอกกล้วยไม้กะนี่ก็ใส่ตามราวเลยนี่
แค่ข้างเทิงก็แขวนบ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้าตีฝ้าเนาะ
ไม่ใช่ เราก็ต้องเจาะดิพ่อ เจาะปูนนี่ เฮ็ดเป็นราว
มันบ่สิ
แล้วเอาดอกกล้วยไม้มาห้อย มาห้อยเรียง
แม่บ่เสียดายปูนมาเจาะเลยบ่
เอ้า เขาก็ต้องเจาะเลยเนาะ
เขามีวิธีให้เนาะ
เออ ให้เขาเจาะเฮ็ดเป็นราวเหล็กให้เฮาเลย เจาะแล้วก็ซื้อดอกกล้วยไม้มา
เออ ล่ะพ่อมักดอกกล้วยไม้
แล้วตรงนี้ แล้วเฮาแนมเข้ามาเฮาก็เห็นดอกกล้วยไม้ห้อยตามๆ ตามๆ พี่น้อง เออ เนี่ยมีหม่องเดียว
ดอกกล้วยไม้ละทั้งข้างกูสิปลูกต้นมังกรบัดนี้ หมากมังกรมันเป็นหยังอีกบัดนี้ มา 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 โอ้ย เล่นผู้เดียวแล้วก็ยากผู้เดียวนะเจ้านี่ ใส่แล้วบัดนี้อ่างเลี้ยงปลาพ่อตรงไหนบัดนี้ ในความฝันของพ่อ เฮ็ดอ่างพ่อได้เลี้ยงปลา ปลาอิหยังก็ปลาเขาเอิ้นนั่น อันที่เฮาไปเที่ยวอยู่จันทน์ตอนนั้นแหม
ปลาทองบ่
อยากมีอ่างเลี้ยงปลา พ่อได้เบิ่งอันปลาลอยแองลองแลง ฮะ
เราไปอยู่เฮือนนี่เนาะ
แต่เฮาบ่ เพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่เนาะ
อยากมาหาเลี้ยงสัตว์
เจ้าของก็ไปไปมามา โอ้ย พี่น้อง เอา กวาดเข้าไป แล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เขาเจ้าก็ฉาบแถวหน้าบันไดแถวหยังเรียบร้อยแล้ว เขาว่าสิถ่ายเบิ่งคนน้อยขึ้นลงขึ้นลง บ่ขึ้นลงให้พี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้อง มาเบิ่งบัดเฮ็ดให้เบิ่งอะ คือเฮ็ดจังซั่น <laughs> พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่ง คือมาเฮ็ดจังซั่นบัดนี้ โอ้ย นอนเจียกเลยพี่น้อง <laughs> เพิ่น อันป้าเราไล่งัวเราเมียเฮียน ฮะ บัดนี้เป็นไงกวาดเมียแล้วบ่บัด
เหลือแต่ข้างหลังเลยพี่น้อง
เออ ข้างหลังก็คือเก่า บ่าวเพชรเลยบ่ถ่ายเบิ่งดอก เพราะว่าเพิ่นทันได้เฮ็ด อันบ่ว่าบันไดหลังมันก็คือกันกับเมื่อวาน
ช่างเพิ่นบอกว่าน่าจะไม่เกินเดือนนี้น่าจะเสร็จ
งานอีหลีบ่แม่
ใช่ ช่างเพิ่นบอกว่าฟันธง น่าจะไม่เกินเดือนนี้
เพราะว่าคันแม่นเฮาย้ายของเข้ามาก็คันได้มีหยังดอกพี่น้อง ก็มีแต่บ่อนเฮือนหลังนั้นน่ะมาเนาะ ขึ้นก็สิเอาบอกผู้หลักผู้ใหญ่แถวบ้านนี่แหละ ขึ้นซะก่อนแม่นบ่ล่ะ
พระก็ยังบ่ได้เอาขึ้นนะ
เป็นหยัง
ถ้าเอาพระขึ้นมันต้องเฮ็ดเรียงกันทั้ง 3 ปี ทำบุญบ้านนะนะ เออ เขาก็แค่เอาอันอิหยังเขา
โอ้ มันเป็นสูตร เป็นประเพณี
เพราะว่าเฮาแล้วเขาต้องทำบุญทีหลัง มานะเอ้ย มาพี่ลูก มา มา
มาลาพี่ลาน้องลุงป้าเร็ว
มาหน้าขาเฮาคือแหล่แท้ลูก สองแม่ลูกคือขาแหล่ส่ำกัน
บ่เป็นหยังดอก เขาอยู่คนอีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายแล้ว